ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจัดไอดีสวยนะครับ เกินคุ้มแน่นอนตัวนี้ ราคานะครับ 1,399 บาทนะครับผม ก็เป็นระบบ Android นะครับ จะมีเพชรอยู่ 10,000 เพชรเลยนะ ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับ การ์ดก็ลิลินที่ถูกปลุกนะครับผมมีซีโร่ มีเพ่ยปลุกไอริน เจ้าหญิงน้ำแข็ง สวีดูเซีย มีไฟรี่นะครับ แอมเบอร์ ราชินีเพลงล็อก การ์ดสวยมากเลยนะครับ พร้อมเล่นนะ ก็ขายให้ถูกๆนะครับผม 1,399 บาทนะ สำหรับใครที่หาไอดีสวยๆเล่นอยู่นะครับ ชอบในแบบ เพชรเยอะๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน ลูกอมดาวอีก 49,000 นะ สำหรับจี้เครื่องรางนะครับ จี้ก็สวยมาก ตามนี้เลย นี่นะครับ จี้ มีแปนยานให้ด้วยครับผม หมวกนินจา สีชมพู บอลทอง หมี อาคารหรูนะครับ โอ้ ออปชั่นสวยมากครับ พร้อมเล่นเลยนะ ตัดนางฟ้า มีนวมชก โอ่งดูดนะครับ ป้องกัน 50 แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ มีไกด์วังใต้สมุทรนะ โกเลมโล่ โอเคครับผมก็หลักๆนะครับ มีประมาณนี้เลยนะ ลูกเต๋าก็ใหม่ล่าสุด สำหรับใครที่สนใจซื้อนะครับ ก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้ ทัก Facebook กับแฟนเพจเข้ามาได้เลย